โอ้ยมาเด้อมาฟังลำอา
อ๊อฟสุรพลค่ะ
ยโอ้ยคนงามเอ่ยลำตั้งไว้อายสิได้ยา
พระเอก หน้าใหม่
ลำเล่านอแม่นบุญมา
วงสาวน้อยเพชรบ้านแพ
บ่หันกำแพ้ฟังปะทมได้อีลีกะคิงคนฟังนา
ง ว้าว
โอ้ยคนงามเอ่
เสียงอ่ะ
ย
ดีมาก
ละจังว่าเปิดผ้ากั้งแจ้งสว่างสิมองจานเ
หล่อจัง หล่อมากเลยค่ะ
ย ละแสนลำพันขนึงมักหม่อมพนางนอคน
พระเอกหน้าใหม่
โก
วงการหมอลำ
ละมโนของบักอายทำหลายบ่เว้นวาง
แชมป์หมอลำไอดอลค่ะ อุ้ยชุดหมอลำสวยจัง
ละนวลน้องนางนาดน้องให้ฟังอายแม่นสิไข่นอคนไข่โอ้
ไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องกังวลเลยเนาะ
ยละนะ
อ๊อฟสุรพลนี่คือแบบสุด
ออบสุรพลเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้อง
ๆอ๊อฟสุรพลเพชรบ้านแพงค่ะ หุยเนี่ยเปิดวงหมอลำเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ และนี่คือพระเอกหน้าใหม่ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆท่านด้วย โอ้โห และเขามาแบบหมอลำขนาดแท้เลยเนาะ เนี่ยไม่ไม่ดัดแปลงเลยอะ original เลยอะฮึดจ้ะฮึดจ้ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูกต้องมาก
โอ้ยเดนางฟังผมลองลำเพลินน้องพี่ฟังผมลองลำเพลินน้องพี่จังหวะลำเพลินนี่ทำนองลำเพลินนี่บ่มีมือสำสูนพุ่นแต่พุ่นแต่ครูบาอาจารย์แต่สมัยโบราณเพื่อพาเหตุภาษา
ฮึดจ้ะ โห
ยังคงไว้งานศิลป์งานมวลเอกลักษณ์ล้วนล้วนอีสานนี่มวลเพลิน
ยากเลยวะท่อนอะ
เดินเดินก่อนบทสุนทรพื้นบ้านของเฮาเสียงแค้นยาวเบิ่งปกข้างข่าวผู้หางเครื่องละพื้นเส้นลูกบอลนำกันให้มันมวนให้มันละมวนให้มันละมวนสะเดนางเอ๋ยยาสิซื้อเอ๋ยเว้ยลูกมาผ่อนนำกันหมอลำดีนี่ละหมอลำเพลินตุ้มเตอตุ้มเติมตะเวิงในหัวใจ
ฮึด ฮึดจ้ะฮึบฮึบฮึบ โคตรล้นเลยเนาะ โห หมอลำดีนี่คือหมอลำเพลิน
ใครได้ฟังเพลงหมอลำเพลินพออยากเชิญไปเต้นหน้าเวทีคักปานี
ดีใจเนาะ
ปานีละสนีลำเพลินฟังยามใดกระมวลมาและสวนแฟนๆก่อนอยู่ย้อนใส่ลำสินค้าลำเพลินหมอลำเสียงมันนำไปตามวิถีของเมือ
<laughs> คือแบบติ่งที่ตามเขามา ก็ได้เห็นเขาเนี่ย เป็นพระเอกหมอลำแล้วตอนนี้ แบบเต็มตัว
บาน
โอ้โห เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาเรื่องว่ะ อลังการเวอร์อะ เวอร์ไปปะ กราฟิกใหม่อะไรใหม่หมดเลยอะ แล้วก็ทำสคริปต์ใหม่อะไรใหม่หมดด้วยอะ พร้อมกับพระเอกใหม่ค่ะ นี่คืออ๊อฟสุรพลสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกแล้วครับท่าน ฮึดสับปึ๊บปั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 ๊บ กรู เฮ้
โอ้ยเดนางฟังเด้อน้องห้องจันพันคาฟังเด้อน้องกะท้องละจันพันคาไอ้นี่มาเห็นหน้าท้องปอดปอสนีสวยไหลดีสู่เพิ่นแป้นไผ่หัวไว้คนสวยอวยกลับมาทั้งทีเบิ่งสีหน้าผู้อันตายิ้มหน่อยเบิ่งสีหน้าผู้อันตายิ้มหน่อยเจ้าผู้หอยคาลานนั้นจังเห็นใจไอ้ติดเป็นบึงวางวางเวจนทะเลสีซึมปวงลายจนซื้อ
ย หล่อเนาะ คือเดี๋ยวตอนอนาคตกูว่ากูได้ทำ พวงมาลัยหมอลำให้คุณอ๊อฟแน่นอนอะ ถ้าขนาดนี้แล้วอะ เขินอ่ะ กูว่ากูได้เป็นแม่ยกวงหมอลำได้เลย
รักเธอมาได้เจองามงอนรักเธอมาได้เจองามงอนผิวอ่อนเหมือนดังสำลีคนงามช่างสวยโสภี
เฮ้ยเฮ้ย ฮึจ้ะ ดีอ่ะดีมาก
คนรักกับพี่ขอพี่จับจองมองดูเจ้าหลักคือหลักเงาละเยี่ยมแดงและเจ้าผู้น้อยละอ่อนแอหน้าเมื่อให้แม่แกงแป้งสังแก้มสู่เพิ่นตะวันแป้ง
กร คนลด
สังแก้มสู่เพิ่นตะวันอายเอาเมื่อบ้านกล่อมนอนอยู่ในมุงในมุงอยู่ในมุงในมุงอยู่ในมุง
ใครเขาจะร้องได้อย่างนี้บ้างเอาทำจะได้จะทำหน่อยจะทำหน่อยจะทำหน่อย อ๊อฟสุรพลค่ะแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยสู่พระเอกหมอลำคนล่าสุดของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหมสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เยอะๆนะคะ